สวัสดีครับ วันนี้ช่อง เรื่องอีกเล่า ขอเสนอนิยายเรื่องยาว หลายตอนจบ เรื่อง อัศวิน หัวกะโหลก วันนี้เสนอเป็นตอนแรกกับตอนที่1ความจริงที่ถูกซ่อน ขอเชิญรับชม รับฟังกันได้เลยครับ ในหมู่บ้านชายขอบแห่งหนึ่ง ผู้คนที่นี่ใช้ชีวิตกันตามอัตภาพ ไม่มีคนรวย ไม่มีคนจน และไม่มีใครต้องอดอยากถึงตาย ชาวบ้านใช้ชีวิตร่วมกับธรรมชาติ ไม่มีการทะเลาะเบาะแว้ง มีแต่น้ำใจเกื้อกูลกัน ถ้าไม่นับเรื่องทรัพย์สินที่ปุถุชนคนทั่วไปโหยหาแล้วล่ะก็ ที่นี่คือหมู่บ้านในอุดมคติของชาวโลกอย่างแท้จริง นาค หนุ่มวัยรุ่นที่ถูกเลี้ยงดูโดย คุณลุงมีน คนดูแลโบสถ์ในหมู่บ้านเล็กๆ ที่อยู่ติดกับป่าใหญ่ นาครับรู้มาตั้งแต่เด็กว่าเขามีพ่อคนเดียว คือลุงมีน แม้ลุงมีนจะเล่าให้เขาฟัง ตอนที่เขาเริ่มจะรู้ภาษาแล้ว ว่าตัวเขาเองนั้นไม่ใช่ลูกชายของลุงมีน แต่ถูกลุงมีนเก็บมาจากป่า ขณะที่ลุงมีนออกไปหาของป่าในช่วงวัยรุ่น นาครับรู้แต่เขาไม่สนใจ เพราะตลอดเวลาที่เติบโตมา ลุงมีนถึงจะดูเป็นผู้ชายขี้ขลาดในสายตา นาค แต่ลุงมีนก็ให้ความรักกับนาค อย่างเช่นคนที่เป็นพ่อและแม่ มอบให้กับลูกเสมอมา นาค เติบโตมาท่ามกลางความรัก และความอบอุ่น แม้จะขาดพ่อและแม่ แต่เขาก็มีความสุขกับชีวิตที่มีคุณลุงคอยดูแล วันหนึ่ง วันที่ท้องฟ้าจะต้องมีสีฟ้า ต้นไม้ต้องมีใบสีเขียว เมฆจะต้องมีสีขาว แต่ไม่ใช่สำหรับวันนี้ ทุกอย่างเปลี่ยนไป ท้องฟ้าแดงฉาน ใบไม้เหลืองเหี่ยวเฉา ก้อนเมฆเป็นสีดำกำลังคลืบคลานเข้ามา ที่หมู่บ้านแห่งนี้ หนึ่งในชาวบ้านวิ่งร้องตะโกน บอกให้ทุกคนรีบหนี หรือไปที่หลบภัยโดยด่วน เพราะวันนี้เป็นวันครบรอบการปลดปล่อยคำสาปจากวิญญาณร้ายที่ถูกสะกดโดยอัศวินหัวกะโหลก ซึ่งเคยปกป้องหมู่บ้าน แต่ว่าคำสาปกลับถูกทำลายโดย พ่อมดแห่งภูผาที่ต้องการพลังอำนาจจากวิญญาณร้ายอันแข็งแกร่ง มันมีรูปลักษณ์ของมังกรสามหัว มีปีกขนาดใหญ่สีแดงสด และหางทั้งสาม ที่ปลายหางเป็นหัวอสรพิษ ชาวบ้านต่างเรียกขานมันต่อกันมาว่า กูลิโกะ พ่อมดภูผาปลดผนึกที่ขังเจ้ากูลิโกะมันไว้ ทำให้มังกรสามหัวออกอาละวาดทำลายหมู่บ้าน ชาวบ้านถูกฆ่าตาย สูญเสียบ้านเรือน ชาวเมืองบางส่วนหนีเข้าไปในโบสถ์เพื่อเป็นที่หลบภัย นาค เห็นความโกลาหล และความหวาดกลัวในดวงตาของชาวบ้าน ทั้งเสียงหวีดร้อง เสียงเด็กร้องไห้ เสียงตะโกนตามหาครอบครัวของตนเอง ร้องเซ็งแซ่ไปทั่วทั้งหมู่บ้าน คุณลุงมีนตัดสินใจออกไป ต่อสู้กับเจ้ากูลิโกะและพ่อมดภูผา ทั้งที่นาคพยายามห้ามแต่ก็ทำไม่ได้ ลุงมินบอกนาคให้เข้าไปหลบที่ห้องหลบภัยชั้นใต้ดินของโบสถ์รวมกับชาวบ้านคนอื่นๆ ก่อนที่ลุงมีนจะหยิบไม้เท้าที่มีรูปร่างเหมือนปลายสายฟ้าที่ผ่าลงมา จากที่พักของเขา ลุงมินวิ่งไปเผชิญหน้ากับเจ้ากูลิโกะและพ่อมดผู้ชั่วร้าย แต่นาคกลับดื้อรั้นไม่เชื่อฟัง นาคเข้าไปหลบที่พุ่มไม้ในป่าข้างโบสถ์ด้วยความเป็นห่วงลุงมีน คุณลุงมีนยกไม้เท้ารูปร่างประหลาดคล้ายเปลวสายฟ้า ในเวลาที่เกิดฟ้าร้องฟ้าผ่า ยกมันขึ้นด้วยสองมือก่อนจะบ่นพึมพำอะไรบางอย่าง สักพักเกิดฟ้าผ่าฟ้าคะนองพุ่งเข้าใส่เจ้ากูลิโกะ เจ้ากูลิโกะใช้ปีกสีแดงฉานห่อหุ้มร่างกายของมันไว้ ก่อนที่มันจะสยายปีกแล้วพ่นเปลวไฟสีม่วง เหมือนสีของอัญมณีพุ่งไปทางลุงมีน ลุงมีนหมุนควงไม้เท้ารูปทรงสายฟ้าอันนั้นเป็นวงกลมด้วยความเร็ว จนเกิดเป็นแสงสีฟ้าสายทรงกลมโอบอุ้มร่างของลุงมินไว้จากหัวจรดเท้า เปลวไฟสีม่วงของเจ้ากูลิโกะทำอะไรลุงมินไม่ได้ มันจึงหยุดพ่นมันออกมา ก่อนที่มันจะโผบินเข้ามา แล้วใช้เท้าหลังของมัน เข้าเหยียบลุงมีน ลุงมีนใช้ไม้เท้ารับเท้าขนาดมหึมานั่นไว้และมันได้ผล เจ้ากูลิโกะไม่สามารถเหยียบลุงมีนให้ล้มลงได้ทั้งสองต่างยื้อยันกันอยู่อย่างนั้น จนกระทั่งเจ้าพ่อมดชั่วนั่น จะโผล่มาที่ด้านหลังของลุงมีน แล้วใช้ไม้เท้าของมันที่เหมือนกับขาอีกาขนาดใหญ่กลับด้าน ยิงลำแสงสีดำเข้าไปที่กลางหลังของลุงมีน ลุงมีนล้มลงทันที แต่สายตายังจับจ้องมองเจ้ากูลิโกะและพ่อมดภูผาอยู่ตลอด ก่อนที่มันทั้งสองจะบินตรงไปยังโบสถ์เพื่อทำลายล้าง นาคที่เห็นเหตุการณ์ทั้งหมด รีบวิ่งมาที่ลุงมีน ชายคนเดียวที่เลี้ยงดู และมอบความรักกับนาคมาโดยเสมอ นาครู้สึกทึ่งและเคารพ ในความกล้าหาญของคุณลุง ที่แสดงให้เห็นถึงพลังวิเศษที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อน อาจมีหลายเหตุผลที่ลุงมีนอยากเก็บเป็นความลับไว้ไม่ให้นาครู้ โบสถ์ถูกพังทลาย ยามที่นาควิ่งไปหาคุณลุงมีน นาคเห็นว่าคุณลุงบาดเจ็บหนัก และน้ำตาไหลออกมา คุณลุงมีนพูดกับนาคก่อนที่จะสิ้นใจ เล่าความจริงที่เขาเก็บซ่อนมาตลอด ว่าเขาคือหนึ่งในกลุ่มอัศวินหัวกะโหลก กลุ่มอัศวินที่เคยร่วมกันปราบเจ้ามังกรสามหัว กูลิโกะตัวนี้ลง และตัวลุงมีนก็คือ ปีโป้ จอมเวทของกลุ่มอัศวินหัวกะโหลก เป็นกลุ่มที่ราชาของทุกแคว้นยกย่องให้เป็นเจ้าอัศวิน ลุงมีนหรือจอมเวทปีโป้ก็เป็นหนึ่งในผู้ที่เคยร่วมกันปราบเจ้ากูลิโกะและสะกดมันเอาไว้ ส่วนนาคคือลูกชายของอัศวินหัวกะโหลกที่เขาชุบเลี้ยงมา คุณลุงมีนมอบสร้อยหัวกะโหลกให้กับนาคที่ลุงมีนแอบเก็บรักษามันไว้อย่างดี และบอกกับนาคว่านี่เป็นสิ่งเดียวที่อัศวินหัวกะโหลกทิ้งไว้ ก่อนเขาจะหายสาบสูญไป นาครู้สึกช็อกและเสียใจในขณะที่เขายังไม่รู้ตัวว่า ความจริงที่เขาเพิ่งจะได้รับรู้มานี้ จะเปลี่ยนแปลงชีวิตเขาไปตลอดกาล ขณะที่โบสถ์กำลังถล่ม นาคยืนอยู่ท่ามกลางความมืดมน และเสียงร่ำไห้ของชาวบ้าน เขารู้ว่าต้องหาวิธีหยุด พ่อมดและมังกรสามหัวที่กำลังมุ่งหน้าไปที่เมืองต่อไป นาคต้องสู้เพื่อปกป้องสิ่งที่เหลืออยู่ นาคตั้งใจที่จะก้าวต่อไป แม้จะรู้ว่าเขาต้องแบกรับภาระอันหนักหน่วงนี้ไว้ จบตอนที่ 1 รอติดตามรับฟังในตอนที่ 2 ในครั้งหน้า อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดการรับชมในตอนหน้าครับ สวัสดีครับ